ทักทายสบายดี FC แฟนคลับของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และศิลปินทุกท่านค่ะพี่น้อง พบพ้อกันตอนบ่ายโมงมื้อนี้ 18 ตุลาคม 2568 อีกผลงานหนึ่งของโตเกียวมิวสิกมื้อนี้ คู่หูดูโอ น้องก้องวายุ คุณครูชินจัง เดินทางไปคอนเสิร์ตที่ประเทศไต้หวัน จริงแล้วเดินทางไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ ไปพักผ่อนหรือนอนค้างคืนที่บ้านพักของบอสที่รังสิตปทุมธานี มีผู้ติดตามคือน้องน้ำแฮ ไปถ่ายภาพให้ ไปแต่งตนแต่งตัวให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ระหว่างเดินทางกะสิมีคนดูแล มันกะสิเป็นเรื่องดี เพิ่นแซวกันว่าชินจังสิได้ไปคอนเสิร์ตต่างประเทศครั้งแรก ตื่นเต้นบ่หลับบ่นอน สอดแจ้งถิ่มซื่อๆ กะเป็นธรรมดาของคนที่บ่เคยไปคอนเสิร์ตเมืองนอก กะสิคล้ายๆน้องชินจังนี่ค่ะพี่น้อง จั่งใดกะดีใจนำทั้งสองคน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้อง เมื่อเช้านี้เพิ่นเดินทางไปสุวรรณภูมิแต่เช้า เพิ่นจะออกเดินทางหรือขึ้นเครื่อง 10 โมงเช้า 9 นาฬิกา เพิ่นไปพบพ้อกับเพื่อนของน้องก้องวายุนะคะพี่น้อง เพื่อนสาวของน้องก้องวายุ น้องน้ำแข็งทิพวรรณ ดีใจ บ่คิดว่าสิได้พ้อกันเพิ่นว่า น้องน้ำแข็งกะไปคอนเสิร์ตระหว่างวันที่ 18-19 ตุลาคม 2568 ไปที่ไหน ไปที่บ้านป๋าเถาหยวน บ้านป๋าเถาหยวนค่ะพี่น้อง ประเทศไต้หวันเหมือนกัน จั่งใดก็ขอให้น้องทั้งสองนั้นเดินทางโดยสวัสดิภาพทั้งไปและกลับ แล้วช่วงที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมิก็สิมี FC แฟนคลับไปให้การต้อนรับก้องวายุกับคุณครูชินจังนะคะพี่น้อง ไปแบบใดนะ ไปปลายทางมีไผดูแลบ่ ไปงานอีหยัง สถานที่เป็นหม่องใด อยู่ในคลิปมีรายละเอียด แอดมีคลิปสั้นๆให้ฟัง แล้วก็ความน่ารักของคู่หูดูโอ คุณครูชินจัง และก็น้องก้องวายุ ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะพี่น้อง ชมแล้วแอดขอตัวลาไปก่อน แล้วพบพ้อกันใหม่ บ๊ายบายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ติดตามช่วงที่บอสและทีมงานนะคะพี่น้อง ไลฟ์สดถึงบรรยากาศที่ภูเรือ เมืองเลย บ๊ายบายเนาะค่ะพี่น้อง แล้วพ้อกัน แอดขอตัวลาไปก่อนสำหรับมื้อนี้ โชคดีมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับ สวัสดีคนไทยในไต้หวันวันนี้นะครับ ผมจะไปแล้วนะครับ เดินทาง 10 โมงเช้า 9 นาฬิกา ผู้จัง
ครับ
ตื่นเต้นบ่คอนเสิร์ตแรกคอนเสิร์ตเดียวโอ้เดียวแต่คอนเสิร์ตคู่กับก้องวายุ
ตื่นเต้นแห้งพี่น้องนอนก็บ่หลับนอนบ่หลับมาอาทิตย์หนึงแล้วล่ะนะครับย่านได้ไปเอายาความดันมากินอยู่
ป้า ย้อนว่าสิได้ไปออกคอนเสิร์ตนี่
เพราะว่า สิได้ไปออกคอนเสิร์ตไต้หวันแมนต่างประเทศบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีวันนี้
ต่างประเทศ ครั้งแรกกันบ่นี่
ครั้งแรกในชีวิตพร้อม
สิร้องเพลงออกบ่เนาะปกติก็ร้องบ่ได้อยู่เนี่ย
ขอบคุณพี่นิสานะครับเนาะที่แบบว่า สนใจครูชินจังกับก้องวายุนะครับขอบคุณที่ให้ครูชินจังกับก้องวายุได้ไปโชว์ คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ
ว่าดัน ลูกศิษย์หลวงปู่เจริญ
หลวงปู่เจริญนะครับลูกศิษย์หลวงปู่เจริญนะครับพี่น้อง
วัดอันพิพัฒน์ทิพยารามอยู่ทางอันไต้หวันครับพี่น้อง
บารมีหลวงปู่เจริญนำนะครับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้ไปแสดงอยู่วัดเพิ่นก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
แม่นครับ ตอนนี้เขาก็กำลังสิออกเดินทางอยู่บ้านบอดอยู่บ้านนอนพักอยู่บ้านบอดครับพี่น้อง
แม่นครับผม
เดี๋ยวจักหน่อยสิออกไปสุวรรณภูมิแล้วครับอีก2 นาทีก็สิออกไปแล้วถ่ายคลิปซะก่อน ฝากทั้งพี่น้องไต้หวันว่าสิเอา
ยาดม
ยาดมฟินแห้งไปฝากเด้อพี่น้องเด้อหาเด้อเพราะว่าเอาไปในจำนวนจำกัดบอกเลยว่าเอาไปในจำนวนจำกัดมันมีหน่อยเอาไปหน่อยครับพี่น้อง ว้าวว่าหนางานเด้อว่าเปิดบูธขายอยู่หน้านั่นล่ะอยู่ข้างหน้านั่นล่ะ ฝากไป หนุนอุดนี่ได้พี่น้องเจอกันครับเดี๋ยวจะไปสุวรรณภูมินะสิอัปเดตเรื่อยๆครับขอบคุณหลายๆครับ นี่ 8:40 50นะครับ เรากำลังจะไปโหลดกระเป๋าแล้วนะครับ นี่ ทั้งแพ้แล้วก็ ที่ใจข้างหน้านะครับ เรากำลังจะไปโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องนะครับขึ้นเครื่องตอน 10:50 กำลังหา หาหมด นี่เจอแล้วนะครับผม เจอพรนะครับแล้วก็ <coughs> นี่ พี่สาวสุดสวยของผม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้มาถ่ายรถแล้วครับ เอ้ย
นะลืมทุกอย่าง ลืมตลอดใส่ชื่อให้ด้วยปันเด็กน้อย
ขอบคุณจ้า เออ
วายุ
ลืมเนาะ
อ่า
ขอบคุณนะครับสำหรับแว่นตา20 บาทไป
เออ
นี่
ไป
จ้า
เอากล้องไปน้ำ กล้องไปน้ำ
โอ้ยไม่ได้นะ
เอาประกันแหม่
ประกันนะ เอาไปสักมัน
โอเคโอเค
อะไรนะเก็บไป
แม่นะแม่มาก
อยู่ไหนล่ะเกียร์เท่า นะครับผมกำลังสีไปโหลดกระเป๋าแล้วเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสีอัปเดตเรื่อยๆลงให้เรื่อยๆครับพี่น้อง คนเยอะมาก sorry โอ้ยคนแล้ว บอกว่าภาษาฝรั่งหมดเด้อ sorry พะนะ ใส่คำเดียวเนี่ย